ครับแอดไว้นะครับเดี๋ยวลิเกเลิกเดี๋ยวผู้นำเราจะไปรับนะฮะแอดที่ฮะ
คุณพี่จิรามีให้น้องต้นตาลเชิญนะครับ
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
ตาลเต้นหน่อยลูก
ขับเวียนวนเที่ยวยนต์นางฟ้า แต่วันนี้ยังมีหนี้ท่วมนา ต้องหลับตาฝันค้างกลางวัน
ช้าช้า
เรียนราชภัฏเพราะเอนทรานไม่ติด
อ๋อโอเคครับ 500 บาทน้องเจนกีฬา ได้ครับน้องเจียวมารับรางวัลลูก
ก็มีสิทธิ์
ขอบคุณมากครับมอบให้หลานแล้ว
สร้างเสริมเติมฉัน
โอนแล้วส่งสลิปมาให้เราด้วยนะฮะ
วาสนาเขาว่าห้ามแข่งกัน
จริงเหรอ
คนเหล่านั้นเหมือนกันกับละคร
เฮ้เชื่อ มีมาให้น้องตาลน้องสุธีเชิญได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
จ๋าจ้า
บุพเพนำพาให้สบตาสาวสด
จ้า
ที่ลานจอดรถ
10 พวง500 บาทน้องตาล
บิ๊กซีเดือนก่อน
น้องตาล 10 พวง500 ครับน้องอ้อม
แม่แก้มขาวสาวศิลปากร
เราเล่นที่โคราชวันที่10 ตุลานะครับ
เฮ้เฮ้
แอบรักบางงอนตอนยิ้มแก้มป่อง
10 ตุลาอำเภอสีคิ้วจังหวัดโคราชครับ
จ้า
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์
น้องสุธียังไม่มีมาลัยเชิญได้นะครับ
สุธียังไม่มีนะจ๊ะ
พาเธอเที่ยวสองต่อสอง
อ๋อมาวันนี้ครับมาโอ้ข้ามา
หนุ่มราชภัฏอัตคัดเงินทอง
คุณจิราให้10 พวง 500
ได
ได้แค่มอง
้
ขอบคุณครับขอบคุณคุณจิราด้วย
ลอดลัวมาลัย
แล้วก็คุณกนิกาครับเงินสด500
ปั๊มปั๊มปะดิ
บาทให้น้องตาลครับ
ปะดาดีดำดีดำ พัมปะดีดาดำพัมปะดีดาดีดำ
น้องสุธี4 พวง
บุพเพนำพาให้สบตาสาวสด ที่ลานจอดรถบิ๊กซีเดือนก่อน แม่แก้มขาวสาวศิลปากร
กลับไปแล้วฮะน้องไม่สบายฮะ
แอบรักบางอ่อนตอนยิ้มแก้มป่อง
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์
เฮ้เฮ้
ขับพาเธอเที่ยวสองต่อสอง
เชื่อ
หนุ่มราชภัฏอัตคัดเงินทอง
ขอบคุณแม่จิราด้วย
ได้แค่มองลอดลัวมาลัย
พี่เจน่ารักมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเชิญก็ได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ